อยากลดเซลลูไลท์ใช่ไหมคะ สิ่งที่ง่ายที่สุดเลยนะคะ ตอบคำถามแฟนคลับที่ถามมา สิ่งแรกนะคะก็คือการ cardio หรือการสร้างให้ระบบหมุนเวียนโลหิต ต่อมน้ำเหลืองทุกอย่างนะคะ ปอดหัวใจแข็งแรงดีนะคะ ระบบเผาผลาญกลไกในร่างกายของเราก็จะทำงานดีขึ้น ขณะที่เรานอนหลับกินเดิน นั่งเฉยๆนะคะ ร่างกายเรามีการเผาผลาญพลังงานนะคะ ดังนั้นเราต้องทำยังไงให้ปอดหัวใจเรา เรียกได้ว่ากลไกของร่างกายเราแข็งแรงก็คือฟิตปอดกับหัวใจไว้ วิ่งกระโดดเชือกว่ายน้ำนะคะ ลองจัดสรรเวลาดู พี่รุ้งเชื่อว่าทุกคนเคยผ่านวิชาพละศึกษามาอยู่แล้วนะคะ เรารู้ดีแต่เราอาจจะมองข้ามแล้วไม่ได้ให้ความสำคัญนะคะ แล้วสิ่งที่สองคือการฝึกความแข็งแรงกล้ามเนื้อนั่นเองนะคะ cardio กับการสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อจะต่างกันตรงที่ว่า cardio เป็นกิจกรรมที่เราฟิตปอดหัวใจนะคะ ระบบหมุนเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้น ระบบน้ำเหลืองทำงานได้ดีขึ้นนะคะ แต่การสร้างความแข็งแรงกล้ามเนื้อเราโฟกัสเป็นส่วนๆไปนะคะ แขนขาสะโพก
Standing leg raise.
ดังนั้นกิจกรรมที่พี่รุ้งจะแนะนำหรือท่าออกกำลังกายต่อไปนี้จะเป็นท่าที่ใช้ในการลดเซลลูไลท์หรือว่าลดขนาดขาเบียดนะคะ ต่างๆบริเวณขาสะโพกได้ดีมากเลยนะคะ ลองใช้เวลาดูนะคะ สองเดือนเห็นผลจริงๆนะคะ ท่าที่หนึ่งนะคะ แล้วก็แนะนำเป็นท่าเดียวนั่นแหละค่ะ ทำก่อนอาบน้ำเช้าและเย็นนะคะ ยืนบนขาข้างขวาเกร็งท้องนะคะ สร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัวฝึกการทรงตัวไปด้วย เตะขาขึ้นนะคะ ข้างซ้าย อยากเห็นผลไวนะคะ แนะนำ สี่สิบ ครั้งนะคะ เกร็งท้องตลอดเวลานะคะ สร้างความแข็งแรงฝึกการทรงตัวไปด้วย ข้างละ สี่สิบ ครั้งนะคะ กระชับกล้ามเนื้อต้นขาแล้วก็สะโพกลดเซลลูไลท์ได้ชัวร์ ท่าที่สองนะคะ จะเป็นการเตะไปข้างหลัง สี่สิบ ครั้งนะคะ เกร็งท้องตลอดเวลาขณะที่ฝึกนะคะ สร้างความแข็งแรงแกนกลางลำตัวไปด้วยนั่นเองนะคะ คนที่ปั้นกล้ามท้องอยากมีซิกแพคนะคะ ท่านี้คุณใช้ได้เลยเช่นกัน ขณะเดียวกันได้ต้นขานะคะ กระชับแล้วก็ลดขนาดขาได้ เหลาต้นขาได้ดีจริงๆนะคะ เซลลูไลท์ลดแน่นอนพี่รุ้งทำมาแล้วนะคะ สลับข้างนะคะ ข้างละ สี่สิบ ครั้งนะคะ ต่อท่าทั้งหมด สี่สิบ หมดเลยนะคะ ทำทั้งหมด ห้า เซตเลยค่ะ วนไปนะคะ ซ้ายขวา นับเป็นหนึ่งเซต ทำให้ครบ ห้า เซตนะคะ ถ้าคุณอยากเห็นผลไว แจกเทคนิคฟรีๆแล้วนะคะ ขอแค่ผู้ชมทุกคนลงมือทำแล้วคุณจะได้นะคะ สี่สิบ ครั้ง เตะขาไปข้างหลังก็ สี่สิบ ครั้งเช่นกัน แบบนี้จึงจะนับว่าครบเป็นหนึ่งเซตนะคะ ไม่จำเป็นต้องพักเลยค่ะ เพราะว่าเราสลับขาก็ถือว่าเป็นการพักไปแล้ว แล้วก็ไม่ได้ใช้น้ำหนักที่มากนะคะ มีวินัยนะคะ พี่รุ้งเป็นกำลังใจให้ ทุกคนทำได้ค่ะ สนใจปั้นหุ่นทักไลน์มานะคะ